คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามล่า Stronghold แล้วก็ฆ่า Ender Dragon กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาทิศทางในการไปก่อนเลยนะฮะ ก็เป็นทางนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปเลย ระหว่างทางผมก็เจอนกแก้วครับ ก็ได้ป้อน seed มันไปนะครับสองสามครั้งแล้วก็ได้มาครอบครอง แล้วผมบอกเลยว่าไอ้นกนี่มันไม่รู้จักบุญคุณครับผมดูมันแกล้งผมดิโอ้ยระแวงอยู่ตลอดเวลาอุตส่าห์เก็บมาเลี้ยงโถถัดมาอีกห้าร้อยกว่าบล็อกครับ ก็ได้เดินมาเจอหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านสวรรณาครับ ขโมยของล่อโกเลมเต็มคาราเบล ออกจากหมู่บ้านครับ เจอกองโจรพอดีผมเลยคิดพิเรนครับ แล้วผมก็วิ่งเข้าหมู่บ้านครับ ก็อย่างที่เห็นครับบรรลัยครับผม นั่นแหละครับ ชนะมาอย่างยากลำบากครับผม แล้วผมก็ได้รู้ด้วยนะครับว่า Stronghold นี่มันอยู่ใต้หมู่บ้านนี่เอง ก็ขุดสิครับงานนี้คงจะไม่รอพ่อตัดริบบิ้นแน่นอน ตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอแล้วครับ เพราะมันอยู่ค่อนข้างลึกนะครับ แต่สุดท้ายก็เจอจนได้ครับผม ไม่รอไม่สนหาอะไรแล้วครับ open door เลยครับผมทำการโตบ slow falling ก่อนเลยครับกันมังกรมันดันเราตกพื้น มาถึงไม่สนใจไอแท่นเพิ่มเลือดเลยครับ ใส่มังกรอย่างเดียวครับตอนนี้ บอกเลยว่าเสียงมังกรโคตรดังนี่ขนาดผมลดเสียงแล้วนั่นเนี่ย อุปสรรคค่อนข้างเยอะครับจู่ๆ Enderman มันก็มาตีผมเฉยเลยทั้งๆที่ผมยังไม่ได้มองหน้ามันเลยครับผม นั่นแหละครับตายครับฝีมือมังกร คือยังไงมันก็ต้องไปตีแท่นเพิ่มเลือดมังกรให้มันหมดอยู่ดีครับ ถึงแม้ว่าดาบจะโหดแค่ไหน ถ้าไม่ตีแท่นเพิ่มเลือดให้หมด มันก็ไม่มีวันตายครับ เห็นไหมหนีอีกแล้ว และผมก็ได้ฆ่ามังกรจนตายครับผมอ้ายโคตรเหนื่อย โคตรยาก โอ้โห ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ใช้เวลาถ่าย สอง ชั่วโมง แต่ตัดไม่ถึง ห้า นาที what the f อะไรกันครับเนี่ย แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่าคลิปมันจะสั้นก็เถอะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับผมไปละ